จากความเดิมตอนที่แล้ว โลกได้หลงอยู่ที่ไหนสักแห่งของแถบไคเปอร์ โดยเหล่ามนุษยชาติกำลังถึงคราวสูญพันธุ์ ดาวเคราะห์แคระเซเรส ด้วยเหตุผลลึกลับเขาได้โยนดาวเคราะห์น้อยใส่โลก ระหว่างนั้นดาวพฤหัสกำลังตามหายูเรนัส ดาวที่ออกจากระบบสุริยะไปแล้ว
ฮัลโหล ดาวเคราะห์ X นี่ยูเรนัสหมายถึงว่าเคลัสท่านนายได้ยินฉัน รอฉันด้วยเพื่อน ออกจากระบบสุริยะด้วยกันเถอะ อะไรเนี่ย
ไงยูเรนัส
ต้องการอะไรพี่ใหญ่ นายมาอยู่นี่เพื่อหยุดฉันเหรอ
ฉันมาเพื่อคุย
ฉันไม่ได้อยากฟังอะไรทั้งนั้นพวกมันสายไปแล้ว
ไม่ ฉันทำทุกอย่างผิดไปหมด แต่ครั้งนี้ต้องไม่ใช่ ฉันพร้อมฟังนาย นายต้องฟังฉัน และเราจะผ่านไปด้วยกัน
น่าจะดีก็ได้
เราต้องรบกวนทุกท่านรับชมประกาศสำคัญก่อน ดาวศุกร์
สมัคร Patreon หรืออยากให้ฉันโกรธ
เดี๋ยว ดาวศุกร์โอเค เดี๋ยวฉันทำเอง <laughs> SolarBall ทีมมีผู้จัดทำขึ้นโดยผู้กำกับ animator นักพากย์และหลายๆ คนจากทั่วทั้งโลก จะเชื่อไหมล่ะ ว่าเราทำทั้งหมดนี่เป็นงานเลย เจ๋งเลยใช่ไหมล่ะ
และทุกๆวิดีโอมีมากขึ้นเรื่อยๆพร้อมกับตัวละครเหมือนกัน เราต้องจ้างคนให้มากกว่านี้ และจะทำให้มากกว่านี้ถ้ามีการสนับสนุนจากทุกคน สมัครเลยสิ
ถ้าไหวกันนะ <laughs> และนี่คือคนที่สมัคร Patreon จะมีวิดีโอแบบสั้นไปจนถึงวิดีโอแบบยาว เช่นการปฏิวัติของดวงจันทร์ และอีกหลายงานที่ได้รับการช่วยเหลือจากทุกคน เรายังมีไอเดียระดับจักรวาลที่พวกนายยังคาดไม่ถึงอีกเยอะ
ถ้านายอยากดูวิดีโอได้ก่อนใคร หรือว่าช่วยสนับสนุนด้วย และสามารถเข้าร่วม Discord สุดพิเศษจากการสมัคร Patreon ที่ได้คุยกับผู้กำกับด้วย และ เฮ้ย ช่วยสนับสนุน Patreon ของพวกเรากันด้วย ไงนายรู้ดีจัง
ของมันแน่อยู่แล้ว กลับเข้าเรื่องกันดีกว่า
ต้องพังมากกว่านี้ มากกว่านี้
นี่ กลับมานะ
<laughs>
เฮ้อ ใครมาโทรหาฉันตอนนี้วะหนุ่มนักบิน โอ้ มีเวลาให้ฉันแล้วหรือไง
หัวหน้า เราต้องปลุกโลกให้ได้
หา
อย่าเพิ่งถามอะไร รู้แค่ว่าผมเห็นว่าโลกกำลังหลับอยู่ เราต้อง กระตุ้นโลกให้ตื่นให้ได้ ทำได้ไหม
ก็ตอนนี้ฉันยืนใกล้กับสว่านยักษ์ที่เจาะเข้าไปใกล้แกนกลางชั้นนอก
เดี๋ยวเอาจริงดิ
ท่านนายโทรมาบ่อยกว่านี้ นายจะได้รู้มากกว่านี้อีก ไอ้หนุ่มนักบิน ถ้าตอนนี้โลกต้องตื่นขึ้นเราคงต้องใช้อิกนิสแล้วละ
อะไรนะ
ระบบจุดระเบิดนิวเคลียร์ใต้พิภพแบบเฉื่อยมันก็คือการใช้อาวุธเทอร์โมนิวเคลียร์หลากหลายชนิดยิงเข้าไปตรงกลางของเปลือกโลกและแกนกลางโลกชั้นนอกและก็ระเบิดตุ้ม
แน่ใจใช่ไหมว่าจะไม่ได้ทำลายโลกอะไรเทือกนั้นน่ะ
เฮ้ยใจเย็นหนุ่มนักบินต่อให้คนระเบิดนิวเคลียร์อัดเข้าใส่โลกก็ไหวชิวนะอันนี้เป็นความรู้จากคนใน Reddit นะ
โอเค งั้นช่วยโยนระเบิดลงหลุมนั่นให้ลึกที่สุดเท่าที่จะทำได้และ
หยุดก่อนเลยนะอิกนิสมันอยู่บนอวกาศและมันต้องการคนกำหนดเส้นทางลง
เดี๋ยวอย่าบอกนะว่า
นายพร้อมกับภารกิจสู่แกนกลางโลกไหมหนุ่มนักบิน
งั้น คุณมีคำตอบเรื่องกำเนิดชีวิตใช่ไหมเอกพจน์
แน่นอนอย่างที่รู้โลกชีวิตมาจากเรา
ก็เหมือนแบบที่สี่แรงพื้นฐานบอกกับฉันเลย
แล้วคิดว่าสี่แรงพวกนี้มาจากไหนเหรอ
คุณ
ถูกต้อง บิ๊กแบงได้ทำทุกอย่างไปสู่การสร้างชีวิตโดยมีทรัพยากรคือแรงเวลาวัตถุพลังงาน
ฉันไม่รู้ฉันยังรู้สึกว่าคำตอบนั้นมันกว้างไป
กว้างเหรอหรือเจาะจง
สองสิ่งนั้น มันขั้วตรงข้ามกัน
โลกคิดว่าชีวิตพัฒนาในจักรวาลได้โดยไม่มีแม่เหล็กไฟฟ้าหรือนิวเคลียร์อย่างเข้มเหรอ หรือว่าแรงโน้มถ่วงอย่างอ่อนและรุนแรงหรือด้วยความเร็วของแสงและความช้าของช่วงเวลา
ฉันไม่รู้
บางทีนายต้องหาคำตอบด้วยการท่องจักรวาลอันไร้ที่สิ้นสุดนะ
ไม่มีที่สิ้นสุดเหรอ เดี๋ยวอะไรนะ เอาฉันออกไปเลยเดี๋ยวนี้
ได้เวลาบิ๊กแบง
โลกตรงนี้
มันน่ากลัวมากเลยพวก
ฉันก็ว่างั้นนะนายนึกภาพการเดินทางข้ามดวงดาวได้ไหม
คือว่าถ้าจุดสิ้นสุดของเมฆออสอยู่ที่ 2,000 หน่วยวัตถุอวกาศจากดวงอาทิตย์อยากรู้จังว่าห่างจากระบบสุริยะเท่าไหร่นะ
ถูกต้องเมฆออสห่างจากดวงอาทิตย์เริ่มที่ 2,000 วัตถุอวกาศและจบอยู่ประมาณ 100,000 หน่วยวัตถุอวกาศ
จากตรงนี้ฟังเหมือนระบบสุริยะคือทั้งหมดของ galaxy เลยนะ
ไม่ขนาดนั้น ถ้าอยากเจอดาวที่ใกล้ระบบสุริยะนายต้องไปให้ถึงดาวพร็อกซิมาเซนทอรีจากตรงนี้เขาอยู่เกิน 260,000 วัตถุอวกาศ
ซึ่งคือกี่กิโลเมตรเหรอ
1 2 3 4 เกิน 40,000 ล้าน มันไกลโคตรๆเลยนะ น่าตื่นเต้นดีนะ
ตรงนี้ก็ดีแล้ว ขอบใจ
เฮ้ยเมทิส แน่ใจใช่ไหมว่าเรามาถูกทาง
แน่สิ ถึงสัมผัสได้เบาๆ แต่ก็รู้สึกถึงแรงโน้มถ่วงของดาวพฤหัส
โอ้โอเค หวังว่าเราจะเจอเขานะ
ใช่ ฉันก็เหมือนกัน ขอโทษนะยูโรป้า ฉันขอเวลาหน่อย ได้ข่าวเมทิสบ้างไหม
ไม่ เธอยังไม่กลับมาเลย
โอเค อย่าเพิ่งโวยวายอะไรทั้งนั้น ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวไทเทเนียเขาจะ
อะไร
ไทเทเนียจะทำไม ไทเทเนีย ตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วมาจากไหนน่ะ
ฉันว่าเรารอมามากพอแล้ว ทุกดวงฟังนะ ดาวเคราะห์ของเราทิ้งพวกเราแล้ว เราจะอยู่ไปตลอด เฝ้ารอ หรือเราจะกุมชะตาที่เรามี และยึดอวกาศที่ว่างเปล่านี่ซะ อยากจะเป็นดวงจันทร์ที่ถูกทิ้งไปตลอดกาลหรือว่าอยากจะมาเป็นดาวเคราะห์หินดวงใหม่ล่ะ
ดาวเคราะห์หิน ดาวเคราะห์หิน
นี่เขาบอกไว้ก่อนนะ ฉันไม่ได้ยุ่งกับเรื่องพวกนี้เลย
ถ้าเป็นนายก็อีกอย่าง เพราะฉันก็ไม่รู้แล้วว่าจะทำยังไงกับเธอดี
เราสามารถเป็นดาวเคราะห์ได้เหรอโฟบอส หรือเราจะได้เป็นดาวเคราะห์น้อยเหรอ
ฉันไม่รู้ดิมอส ดาวอังคารไม่อยู่นี่งั้น ฉันว่าไม่เป็นไร
อ้าวฉันคิดถึงดาวเคราะห์ของฉัน
เหมือนกัน หวังว่าดาวอังคารจะโอเคนะ
โลก ได้ยินฉันไหม
นายคิดว่าดาวอื่นเขาเจอโลกแล้วหรือยัง
หวังว่านะ แค่คิดว่ากำลังตามหาโลกที่หมดสติท่ามกลางดาวเคราะห์น้อยก็
เฮ้ย อย่าคิดอย่างนั้นสิ
หมายถึงเราบอกกันว่าเราจะไม่พูดถึงเทอาใช่ไหม ล่าสุดจังหวะมันแย่มากแล้ว ฉันไม่รู้เลย ฉันน่าจะบอกโลกเรื่องอดีตของเขาไป
แต่บางครั้งความลับมันก็ปิดไม่ได้ตลอดนะ ดาวอังคาร ดาวพฤหัสกับฉันรู้เรื่องนั้นดีเลย บางทีนี่คงเป็นช่วงเวลาที่ดีที่โลกจะต้องเจอ
แล้วถ้าเกิดเขาถูกทำลายเพราะมันล่ะ
มันไม่มีทางเป็นแบบนั้นหรอก ไม่เอาน่า ระบบสุริยะของเราสงบสุขจะตายไป
ลูน่าเขาเร็วกว่าเรามาก
ฉันเคลื่อนที่ได้1 กิโลเมตรต่อวินาที แล้วนายล่ะ
ก็ประมาณ 4.7 แต่เขาก็ยังเร็วกว่าเราอยู่ดี เร็วขนาดไหนกันนะ
17.8 กิโลเมตรต่อวินาที
ตายแล้วไม่มีทางจะได้ตัวเขาเลย
เราไม่ต้องจับตัวเขา เราแค่ต้องปกป้องโลกให้ได้นานที่สุด โลกแข็งใจไว้นะ
หวัดดี นั่น ใครช่วยฉัน
นายต้องตื่นได้แล้วโลก
เธอคือ เทอายิ่งนายอยู่ในสภาพนี้นานมันยิ่งอันตรายกับนายส่วนนายคือ ตัวฉันเหรอ
โลกขอร้องล่ะ
เทอาฉันจะไม่ออกไปจนกว่าฉันจะได้รู้ความลับของชีวิต
นายถามคนอื่นๆไปหมดแล้วนี่
ใช่แต่ฉันยังไม่ได้คำตอบที่ฉันหาอยู่เลย
แล้วเธอคิดว่าเรามีสินะ
เธอมีคำตอบให้ฉันรู้อยู่แก่ใจของฉันเอง นายแน่ใจเหรอโลกเรื่องราวของเราไม่ได้ happy ending นะแน่ใจ ฉันต้องรู้ให้ได้ถ้างั้น เธอก่อนเทอา
หลับตาลงโลกฉันจะพาเธอไปยังช่วงเวลาที่เธอเคยเป็นส่วนหนึ่งของเราสองดวงนี่คือ เรื่องราวการกำเนิดของเธอ
ถ้าชอบก็อย่าลืมติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ก่อนใคร